오빤 Gangnum Style. Gangnum Style.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่
สยามสแควร์ครับ
인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤
ครับผมโดยเรานะครับมาทำโครงการจิตอาสากันนะครับ
전 있는 여자,
ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของวิชา พี ทู Control นะครับ
너만큼 따사로운 그런
ครับพวกเรากลุ่มสองเซกสองครับ เรามีชื่อกลุ่มว่าโลกสดใสเมื่อมีต้นไม้ครับ
밤이 오면 심장이 터져버리는 선어
หัวข้อที่เราได้รับมอบหมายมาก็คือเรื่องการควบคุมมลพิษครับ
스러워 그래 너, 그래 바로 너, 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너, 지금부터 갈 때까지 가볼까?
ภาวะทางอากาศของสยามสแควร์ เนื่องจากบริเวณสยามสแควร์มีมลพิษ และรถติด และก็คนเยอะเป็นจำนวนมากครับ
โดยพวกเรานะครับจะไปแจกต้นไม้กันแล้วให้ความรู้แก่ร้านค้านะครับ โดยหน้าตาของต้นไม้ที่เราจะไปแจกเป็นอย่างนี้ครับ
Sexy lady.
ไปเราไปสยามสแควร์กันไป
Sexy lady. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐
ครับครับเราเราก็เดินมาถึงร้านนะครับ ร้านแครอทครับ แครอทครับ ร้านแครอทนะครับ ซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับนะครับ ก็ตรงร้านนี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณที่มีคนพลุกพล่านนะครับ แล้วก็ข้างข้างหลังร้านนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นนะครับ ว่าเป็นที่ที่เป็นที่จอดรถนะครับ ซึ่งรถก็จะเยอะนะครับ ทางกลุ่มเรานะครับ ก็เลยเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณที่สามารถรับเอาอากาศที่เสียนะครับ เป็นควันจากรถเอยเป็นอากาศที่คนเยอะๆนะครับ เราก็เลยอยากจะมอบต้นไม้นะครับ ให้กับร้านนี้นะครับ เพื่อจะได้ช่วยดูดซับนะครับ แล้วก็กรองอากาศเสียออกนะครับ ครับผมโดยต้นไม้ที่เราจะมอบให้นะครับ ก็คือต้นอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้นะครับ โดยเป็นพืชตระกูลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้งนะครับ ซึ่งมีความสามารถนะครับในการช่วยบำบัดอากาศนะครับ โดยเราอยากจะมอบแล้วก็ฝากต้นไม้อันนี้นะครับ ให้ร้านแครอทนะครับ เป็นร้านให้ช่วยดูแลนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างพื้นที่สีเขียวนะครับ ให้กับสยามสแควร์แห่งนี้นะครับ ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
Sexy lady. 옵, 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 오빤 Gangnum Style. Sexy lady. 옵, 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 옵.
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน
โอชยะค่ะ
ครับผม เนื่องจากบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่งในตอนเช้ามากครับทำให้มีปัญหาเรื่องของมลพิษและอากาศเสียครับ พวกผมจึงมามอบต้นไม้ให้กับพี่เพื่อวางไว้หน้าร้านเพื่อดูดซับมลพิษครับ ซึ่งต้นนี้ก็คือต้นอุดมทรัพย์ครับผมเป็นต้นไม้ตระกูลเดียวกับต้นสาวน้อยป่าแป้ง อ่า พี่ครับงั้นผมขอมอบให้พี่เลยดีกว่าครับ
있는 여자
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านฮานาอิจินะครับ เราก็จะเรามาจากโครงการ ที ทู Control นะครับ ก็เป็นโครงการจิตอาสาเพื่อมามอบต้นไม้ เอ่ออุดมทรัพย์ เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ประเภทเดียวกับ
สาวน้อยปะแป้งนะครับ
แป้ง ก็มีคุณสมบัติช่วยลดมลภาวะ เนื่องจากบริเวณนี้มี รถขับผ่านมลภาวะค่อนข้าง
ครับผมแล้วก็ต้นไม้นี้ครับยังเป็น ยังเป็นพืชมงคลอีกนะครับ ก็เป็นเสริมสิริมงคลให้กับร้านพี่นะครับ ครับผมก็อยากจะฝากพี่ดูแลแล้วก็ ช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการสร้างพื้นที่สีเขียวนะครับ ให้กับสยามสแควร์ของ เรานะครับ แห่งนี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남.
ครับแล้วนี่ก็เป็นเวลาอันดีนะครับ เราก็สิ้นสุดโครงการนะครับของเราแล้วของของเราแล้วนะครับ ในการให้ความรู้นะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสยามสแควร์แห่งนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ให้สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่คู่กับพวกเราตลอดไปนะครับ ให้มีอากาศที่สดใสนะครับ อยู่คู่กับพวกเราตลอดไปครับ ครับผมกลุ่มพวกผมก็ขอสิ้นสุดโครงการเพียงนี้ครับ สวัสดีครับครับ
Gangnam Style. 옵, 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 오빤 Gangnum Style. Gangnam Style. 옵, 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 옵.